เปิดอันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงก่อนเปิดศึกวอลเลย์บอลชั่นลีกการแข่งวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เตรียมเปิดฉากขึ้นอย่างเปิดทางการในวันที่ สี่ มิถุนายน ไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกแปด โดยครั้งนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ ฟิฟวี เพิ่มทีมเข้าร่วมการแข่งขันจาก สิบหก ทีมเป็น สิบแปด ทีมสำหรับก่อนก่อนแข่งขัน volleyball เวิลด์ได้มีการประกาศอันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงล่าสุดปรากฏว่าอิตาลีแชมป์เก่ายังคงเป็นเบอร์หนึ่งของโลกมี สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม คะแนนตามมาด้วยบราซิลรั้งอันดับสองของโลกมี สี่ร้อยเจ็ดจุดศูนย์เก้า คะแนนขณะที่สหรัฐอเมริกาเป็นอันดับสามของโลกมี สามร้อยหกสิบสองจุดสองเจ็ด คะแนนส่วนทวีปเบอร์หนึ่งของเอเชียจีนซึ่งเป็นอันดับห้าของโลกมี สามร้อยห้าสิบจุดสามศูนย์ คะแนนตามมาด้วยญี่ปุ่นอันดับเจ็ดของโลกมี สามร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด คะแนนและสาวไทยรั้งอันดับสิบสามของโลกมี หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง คะแนนสำหรับอันดับโลกทั้ง สิบแปด ทีมที่เข้าแข่งขันศึกวีน สองพันยี่สิบห้า มีดังนี้ อันดับหนึ่งของโลกอิตาลี สี่ร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม คะแนน อันดับสองของโลกบราซิล สี่ร้อยเจ็ดจุดศูนย์เก้า คะแนน อันดับสามของโลกสหรัฐ สามร้อยหกสิบสองจุดสองเจ็ด คะแนน อันดับสี่ของโลกตุรกี สามร้อยห้าสิบสองจุดหกหนึ่ง คะแนน อันดับห้าของโลกจีน สามร้อยห้าสิบจุดสามศูนย์ คะแนน อันดับหกของโลกโปแลนด์ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า คะแนน อันดับเจ็ดของโลกญี่ปุ่น สามร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด คะแนน อันดับแปดของโลกแคนาดา สองร้อยแปดสิบสี่จุดเจ็ดหก คะแนน อันดับเก้าของโลกเนเธอร์แลนด์ สองร้อยแปดสิบสามจุดเก้าเก้า คะแนน อันดับสิบของโลกเซอร์เบีย สองร้อยแปดสิบจุดสี่สอง คะแนน อันดับสิบเอ็ดของโลกสาธารณรัฐโดมินิกัน สองร้อยหกสิบจุดห้าสี่ คะแนน อันดับสิบสองของโลกเยอรมนี สองร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์สาม คะแนน อันดับสิบสามของโลกไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง คะแนน อันดับสิบสี่ของโลกเบลเยียม หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดเก้าแปด คะแนน อันดับสิบห้าของโลกเช็ก หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดหกหนึ่ง คะแนน อันดับสิบเก้าของโลกฝรั่งเศส หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ คะแนน อันดับยี่สิบของโลกบัลแกเรีย หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเก้าสอง คะแนน อันดับสามสิบห้าของโลกเกาหลีใต้ หนึ่งร้อยสี่จุดหกหนึ่ง คะแนน